อะไรเนี่ย ไม่รู้
ยังไม่สันนิษฐานไม่ออกว่าเป็นของ อะไร
ทำดีๆเนี่ยพัฒนาดีๆเนี่ยหลวงพ่อหลวงพี่นโม
วัน
ผมว่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวเนี่ย
นั้น
แหล่งท่องเที่ยวเสร็จแล้วมันจะมีแบบ
สำนักงานพุทธศาสนาจังหวัดมาแล้วมาดู
มีคนมาทำบุญกับ หลวงพี่นโมเยอะ เนี่ยทำให้ดีๆจัดให้สวยๆกลางเต็นท์เลย
แล้ว
หลวงพี่นั่งบนหินตรงนู้น เดี๋ยวก่อน
ครับตอนนี้เราเข้ามาชม
นี่ให้หลวงพี่ไปนั่งนี่ให้มีคนมาทำบุญกับหลวงพี่นะเนี่ย
วัตถุ โบราณสถานนะครับ เป็นของเก่าแก่นะครับ
มากับหลวงพี่โดยตรงบ้างมาจากผมบ้าง
ซึ่งมี หินโบราณนะครับศิลาแลง หรือเป็นหินเก่าโบราณ
นะครับ สถานศิลาแรงของเก่านะครับ
นี่ครับก็เป็นทีมงานพระบ้านนะครับ
คร
คุณไตรเทพชาแนลนะครับจะมาชม
ับ ไทยเทพเต็นแนว
โบราณสถานนี่หินนะครับ ดูก้อนหินก้อนแต่ละก้อนนะครับ ใหญ่มาก
อายุเป็นพันปีมั้งเนี่ย น่าจะเกินใช่ไหมของพี่นโม
นี่แหละครับ
หลวงพี่
หินก้อนนี่ใหญ่มากครับ
มองทางนี้ครับ
เป็นโบราณสถานนะครับ ซึ่งเก่าแก่นี่เป็นรอยที่ถูกขุด
สวัสดีครับคลิปนี้ผมอยู่กับหลวงพี่นโมนะครับวัดเขาพนมรอกอำเภอท่าตะโกจังหวัด นครสวรรค์นะครับอันนี้อยากจะแจ้งข่าวไปยังกรมศิลปากร ผ่านทางช่องเลยนะครับว่า อันนี้เป็นโบราณสถานที่ตกสำรวจ
ใช่ตกสำรวจ
ยังไงครับหลวงพี่เล่าให้ฟังนิดนึงครับ
นะเดิมทีเนี่ยตรงนี้เป็น เนินดินนะเป็นเนินดินแล้วก็มีซาก อิฐ
ครับผม
แต่เดิมซากอิฐเนี่ยเป็นซากอิฐที่กองขึ้นสูงกว่านี้
นี่เลยเก่าๆนะครับโบราณสถาน
แล้วก็มีสมัยก่อนเนี่ยมีการล่า
สมบัติ
สมบัติ
ครับ
ตรงนี้ก็เลยถูกขุด นะถูกขุดเพื่อที่จะเอาสมบัติไป
อันนี้ตกข่าวนะครับ
นะจึงได้เป็นช่อง
ตกสำรวจครับตกสำรวจ
ว่าง
ตกสำรวจใช่ไหม
สันนิษฐานว่าด้านในนี้คงจะเป็น
ครับผมตกสำรวจ
ตกสำรวจนะครับ
ห้องโถงอะไรสักอย่างนึงนะ
ครับ
โบราณสถาน
ที่ตกสำรวจ ซึ่งอาตมาก็สอบถามผู้รู้หลายๆคนบางคนก็อย่างชาวบ้านเนี่ยจะเรียกว่า
เก่าๆ
ฐานเจดีย์
ครับ
นะฐานเจดีย์ซึ่งอาตมาก็ยังไม่มั่นใจว่าใช่ฐานเจดีย์หรือเปล่าหรืออาจจะเป็นบางคนก็บอกว่าเป็นกู่
ครับ
นะเป็นกู่แล้วบางคนก็บอกว่าเป็นสถานที่รักษา คนป่วยสมัยโบราณ นะสมัยโบราณ นะเพราะว่าในเขตย่านนี้ จะเป็นเมืองเก่าเมืองจำข่า
ถึงตกสำรวจนะครับที่ FC
นะเมืองจำข่าหรือเมืองดอนคา
ท่าน
ครับ
ในปัจจุบันเนี่ยซึ่งตอนนี้
นะครับกรมศิลป์ถ้าได้ยินดูคลิปนี้แล้วขอให้มานะครับ
นะอาตมาก็ อยากจะติดต่อในส่วนของกรมศิลป์มา สำรวจว่าตรงสถานที่ตรงนี้เป็นอะไร นะเป็นอะไร
มาขุดสำรวจเป็นเรื่องเป็นราว
ใช่ใช่ใช่มาขุดสำรวจให้เป็นเรื่องเป็นราวว่าตรงนี้คืออะไร นะ
อันนี้นะครับเป็น
นี่มาดูกันนะครับ
จะได้มีข้อมูลมีความรู้
อิฐเป็นทั้งอิฐศิลาแรงแล้วก็ดินเผาไอ้ก้อนเหลี่ยมๆนั้นเป็นดินเผานั่นเป็นศิลาแรง
ถูกต้อง
ใช่ใช่ใช่ศิลาแรง
อันนั้นศิลาแรงดินเผาอยู่นี่ข้างหน้าท่าน
โอ้
ฐานจะเป็นศิลาแรง
เฮ้ยหลวงพี่ไม่แน่นะครับเราอาจอยู่บนยอดเจดีย์ก็ได้นะ
ใช่
เพราะว่าดินมันถมมาเยอะ
ใช่คือตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นรัศมีก็คือทางนั้นเนี่ย
นี่เดี๋ยวเรา
ทางนั้นเลยเนี่ย
แต่อายุนี่เป็นพันปีเลยนะเนี่ย
นะ
พูดแล้วขนลุกนะ
ใช่
นี่นะครับขนลุกเหมือนกันนะครับ
ครับ
ขนลุกเหมือนกันนะ
มาที่นี่ขนลุกเลยนะครับมีพลัง
นี่ กรมศิลปากรที่แจ้งความจากผมทางช่องไว้นะครับมาดูซะหน่อยนะครับนี่ผมมานำเสนอว่า
เยอะมากครับ
เพราะว่าตรงนี้จะเป็นทางรอบเลยเนี่ยโยม
นี่นะครับ
จะเป็นทางรอบ
ทางรอบเลยทางรอบ
ไม่เอ้ยที่เป็นคล้ายๆวงเวียน
ครับวัตถุโบราณท่านไม่ต้องไปดูที่ไหนแล้วครับมาดูที่เขาพนมรักนี่นะครับ
ใช่ ตรงนี้อาจจะเป็นเจดีย์ใหญ่ก็ได้เพราะว่ามันเราจะอาจจะเราไม่รู้ว่าเรายืนอยู่ส่วนไหนของเจดีย์
ครับ
ใช่ใช่
ครับ
ครับ
แล้วก็ด้านนู้นจะเป็นลานออกไปนะลานที่ออกไปยันหน้ารถกระบะ
ครับผม นี่นะครับ
เป็นลาน ลานของ ดินเผาที่เรียง
เป็น
ได้นะครับ
กันไว้นะ
พันปีนะครับพี่
โบราณสถานที่กรมศิลปากร
อายุนะครับโบราณสถานนะครับ
อันนี้อยู่ในเมืองด้วยนะครับ
ซึ่งยังไม่เคยมีใครขึ้นมาสำรวจ
ครับ
นะ
ดินนี่ไอ้
นี่นะครับ
และ
ดินศิลาแลงนี่อาจจะมีคุณค่านะครับบูชาได้นะครับอายุเป็นพันปี
ชาวบ้านบางคนยังไม่รู้เลยว่าข้างบนนี้มีแบบนี้
นะครับผม
นะครับ
นะมีแบบนี้
ไม่กล้าเอาไปนะครับกลัว
ซึ่งอาตมามาเป็นเจ้าวาดมารับรักษาการเจ้าวาดครั้งแรกวันแรกที่มาเนี่ยอาตมาก็เดินนะเดินขึ้นจากด้านล่างเดินขึ้นมาบนเนี้ยแล้วก็มาตรงเนี้ย
ครับผม
มาจะเมื่อก่อนรกเมื่อก่อนเนี่ยรก
นี่นะครับผมจะลงมาดู
ซึ่งอาตมาเนี่ยได้ให้โยมมาแผ้วถาง
เราจะลงไปดูนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ผมคิดว่าในอดีตชาติผมเคยมาที่นี่ไว้นี่คิดไว้เพื่อที่จะมาดู
ต้องมีบุญมีวาสนาต่อกัน
นี่นะครับเดี๋ยวเรามาจะดูบริเวณร่องรอยนะครับ
ใช่
นี่ครับ
ลงไปเลยครับลงไปเลยครับ ครับตอนนี้กำลังลงไปสำรวจนะครับ
สันนิษฐานไม่ได้เลยนะครับว่าตรงนี้เคยเป็นอะไรนะครับ
อันนี้ลงไปสำรวจนะครับ F4 นะครับ
หลวงพี่
ของเพจพระบ้านพระบ้านนะครับ
นี่นะ ผมรู้จักที่นี่ช้าไปนะครับ ถ้าผมรู้จักเร็วกว่านี้ผมจะขออิฐนี้ไปก้อนหนึ่งไปสร้างเจดีย์แถวบ้าน นี่เอาอิฐโบราณนี่
เนี่ยเป็นโบราณ
นะครับ
นี่คือหินศิลาแลงนะครับขนาดใหญ่
เฮ้ยไม่น่าเชื่อนะครับกรมศิลปากรตั้งมาเป็น100
ครับ
ปี
ใช่
ไปตกสำรวจสิ่งตรงนี้ได้ยังไงนะครับ
ถูกต้อง
โอ้โหเฮ้ย นี่นะครับเรื่องไม่เป็นเรื่องทำดีนะ เรื่องที่ไม่เป็นเรื่องนี่
นี่ กรมศิลป์ที่ดูคลิปนี้แล้วให้ติดต่อ หลวงพี่นโมได้นะครับเจ้าวาดพนมรอกนะครับวัดหลวงพ่อคล้ายนะครับติดต่อมาสำรวจได้เลยนะครับ
นี่นะครับเป็นร่องรอยของดินเผาผมไม่มีความรู้เรื่องศิลปะ
เนี่ย
เท่าไหร่นะครับ
แต่อายุผมดูแล้วน่าจะเป็น
อันนี้น่าจะเป็นของเดิมเลยของ
อันนี้เป็น
พันปี
เดิม
ของเดิม
นะครับพี่
นะของเดิมเลยเนี่ยของเดิม
อายุน่าจะเป็นพันปีนะครับ
นะ อย่างตรงเนี้ยน่าจะ สันนิษฐานชาวบ้านบอกว่ามีคนขึ้นมาขุดหาสมบัติ
คงได้ไปบ้างแหละ
ต้องได้แน่นอน
ไม่งั้นคนไม่ขุดนะครับ
ใช่ใช่
นี่นะครับ
อิฐนี่ก็มีคุณค่านะเนี่ยผมมองแล้วเก่าเป็นพันปีเลยเนี่ย
นี่เป็นอิฐศิลาแลงนะครับ
นี่ครับขนาดใหญ่ครับนี่คือต้องใช้เรียกว่าหลายคนยกขึ้น
เอาไปไม่ได้เลยนะนี่
ครับใหญ่มากครับ
ว่าตรงนี้เป็นอะไรนะครับ
เป็นหินศิลาแลงเก่านะครับ
หยิบไปมันนอนฝันไม่ดีแน่
นี่นะครับ ผมถ่ายไปคนลุกไปเรื่อยๆเลยนะครับ
ครับทีมงานขนลุกหมดเลยนะครับขณะที่กำลังถ่ายทำอยู่นี่นะครับ
ใช่ถูกต้อง
คิดว่ามี
นี่ครับ
ขนลุก
พลัง
ลักษณะ
นะครับอายุเป็นพันปีนะครับพันกว่า
เยอะพอสมควรนะครับ
ผมจะหยิบอิฐให้ดูสักก้อนหนึ่งนะครับนี่
ปีนะครับ
นี่นะครับ
เก่านะครับ
อันนี้ใช้เครื่องตรวจอายุได้ นี่นะครับ
ใช่เอาเครื่อง
ใช่นี่คือไงศิลาแรง
อันนี้หินศิลาแรงครับ
เนี่ยที่ถูกที่แต่ อันนี้ถูกขุดขึ้นมาเนี่ยอันนี้ถูกขุดขึ้นมา
อันนี้เป็นอิฐมั้งนะใช่ไหม
ใช่ใช่อิฐ
ใช่
นะ
อันนี้เราไปตรวจได้ไหมเนี่ย
ใช่
ได้ครับแต่ต้องมาตรวจที่นี่นะครับอย่านำไปที่อื่น
นี่ นะครับ เดี๋ยวผมต้องนิมนต์พระอาจารย์ลงมาถ่ายรูปตรงนี้หน่อยเอา action หน่อย ผมจะขึ้นไปข้างบน พี่นะพี่ ถือถ่ายผมหน่อย